สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์สูตรเลขพารวยครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16กันยายน68นะครับวันนี้ครับจะมานำเสนอครับเป็นดับร้อยบนตัด7สูตร1 2 3 4 5 6 7โอเคครับ7สูตรพี่น้องครับ มาใน7สูตรนี้วิธีทำมีตัวไหนมั่งและจะเหลือกี่ตัวสัก ถ้าดับจริงไม่ซ้ำกันก็จะเหลือหลักร้อยอยู่3ตัวเท่านั้นครับคลิปต่อไปที่ผมจะมาฝากพี่น้องก็คือ ดับ10บนนะครับ ดับ10บนตัด8สูตรและต่อด้วยดับหน่วยบน8สูตรพี่น้องครับ ชุดสุดท้ายจับตัวเลขที่เหลือจาก110หน่วยมาชนกันหมดนะครับฝากไว้ด้วยพี่น้องครับอ่ะมาฟังคำเตือนแล้วผมพาดูเลยพาวิเคราะห์เลยครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาครับใน7สูตรนี้มาดู สูตรที่1ผมเขียนไว้ก่อน ที่4ที่5สูตรค่อนข้างจะเยอะหน่อยหนึ่งนะยาวหน่อยหนึ่งนะครับ6ค่อนข้างจะบวกหลายตัวหน่อยหนึ่งเนาะอ่ะ ใครอยากทำตามก็ค่อยๆบวกไปครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้ครับ มาดูสูตรที่1ครับผมให้ใช้110บนบวกรหัส1ผมจะพาคำนวณจากงวดนี้ดีกว่าพี่น้องครับมันจะไม่ได้ยาวเกินไปนะ ที่แรกผมว่าจะคำนวณจากสูตรนี้เริ่มจาก16สิงหามาใช้1กันยาเลย110บน8บวก6เป็น14บวก1เป็น15ดับแล้วคือเลข5สำหรับหลักร้อยบนงวดนี้ หลักร้อยอย่างเดียวนะครับดับหลักร้อยอย่างเดียว สูตรที่2หน่วยล่างหน่วยที่1ร้อยที่2 10ที่2หน่วยล่าง หน่วยที่1 110ที่2บวกด้วย6นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวกรหัส6เป็น17เลขดับตัวที่2คือเลข7ในหลักร้อย สูตรที่3ครับ10หน่วยบนครับ บวก10หน่วยล่างครับ6บวก5เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก1คงที่เป็น21ดับ1นะครับ สูตรที่4ครับ หน่วยล่างหน่วยที่1 110ที่2บวก7หน่วยล่าง หน่วยที่1 110ที่2หน่วยล่าง3บวก2เป็น5 5มาบวก2เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก7เป็น18สูตรที่5พี่น้องครับ หน่วยล่าง บวกหน่วยที่1บวก110ที่2เหมือนกันแต่ไม่บวก7แต่ไม่บวก7นะครับเป็นตัวเดียวกันนะ2สูตรนี้ใช้2หน่วยล่าง3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก4เป็น11ดับ1ครับ สูตรที่6ครับ ใช้หลักหน่วยบนบวก9หลักหน่วยบนคือ5 5บวก9เป็น14ครับ สูตรสุดท้ายคือสูตรที่7ครับผมให้ใช้10ที่2บวกด้วย5 10ครั้งที่2 5บวก4เป็น9ดับ9ครับ นี่คือดับหลักร้อยที่ดับไปแล้วตัวที่เหลือ ก็จะเหลือ0 1 2ยังไม่ดับ3ไม่มีใส่3เข้าไป4มีแล้ว5มีแล้ว6ไม่มี7 8 9ครบแล้วครับ จะเหลืออยู่หลักร้อย3ตัวครับคือ0 2 3 6 0 2 3 6เหลือจากดับนะครับ และ เอาข้อมูลจาก16สิงหาไม่ใช้1กันยาพี่น้องครับ1กันยาออก5 0 6 3 5 6หลักร้อยคือเลขอะไรครับคือเลข3ตัวนี้ครับ คือเลขออก ดับไม่มีเลข3ก็แสดงว่าเอาอยู่นี้คือ3ในหลัก ร้อยที่ เหลือจากดับโอเคไหมครับ งวดนี้เหลือ4ตัว1ซ้ำกัน2ตัว จาก7เหลืออยู่4พี่น้องครับ ออก3 5 6หลักร้อยคือเลข3นี้คือเลขที่เหลือถูก3ตัวนี้ครับ โอเคพี่น้องครับมาดูงวดปัจจุบันเลยครับ มาผมจะพาคำนวณงวดปัจจุบัน จากงวดวันที่1กันยาไปใช้16กันยานะครับพี่น้องครับ มาครับหลักร้อยของเราจะได้อะไรสำหรับสูตรนี้ สูตรที่1ผมให้ใช้110บนบวก1 110 3บวก5เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น9 110 3บวก5เป็น8บวก1เป็น9หน่วยล่างหน่วยที่1ร้อยที่2 10ที่2หน่วยล่างหน่วยที่1 110ที่2 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9 10หน่วยบน บวก10หน่วยล่าง10หน่วยบน10หน่วยล่าง5บวก1 5บวก6เป็น11บวก3เป็น14บวก1เป็น15 15บวก1เป็น16บวกรหัส1นะครับเป็น16สูตรที่4ครับ หน่วยล่างหน่วยที่110ที่2หน่วยล่าง หน่วยที่110ที่2บวก7หน่วยล่าง คือ1หน่วยที่1คือ1 1บวก1ได้2 2บวก0ได้2บวก1ได้3 3บวกรหัส7ได้0สูตรที่5ครับ หน่วยล่างหน่วยที่110ที่2 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3สูตรที่6ครับ หน่วยบนบวก9 6บวก9เป็น15ครับ สูตรสุดท้ายพี่น้องครับซึ่งเป็นสูตรที่7ผมไม่ใช้หลัก10ครั้งที่2บวกรหัส5 10ครั้งที่2คือ1 1บวก5เป็น6มาตัวที่เหลือเหลืออะไรบ้างครับ0 1ไม่มียังไม่ดับ2ยังไม่ดับ3ดับแล้ว4ไม่มี5 6 7 8นี้คือตัวเลขที่เหลืออยู่ในหลักร้อยพี่น้องครับเหลืออยู่ในหลักร้อย มาแล้วทีนี้ผมจะลองจับคู่ชุดมันดู ค่อนข้าง ถ้าได้จะเป็นตัวตรงนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ผมจะใส่ที่1 2 7 1 5 1 2 3 4 5 1 2 7 2 2 7 4 2 7เอามาจากไหนครับผมเอามาชนสูตรนี้พี่น้องครับ ผมเอามาชน10บน2ตัวชนหน่วยบน3ตัว มันได้อยู่6หาง ซึ่งถูกมาแล้ว6งวดติดงวดที่7จะเป็นยังไงก็คือชุดนี้ครับ ผมจะเอาหลักร้อยในชุดนี้มาชนชุดนี้นะครับอ่ะผมบอกวิธีทำก่อนครับสำหรับ10บนสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ให้ไปคำนวณย้อนดูนะครับใช้แสนบวกหมื่นบวกรหัส7กับ2ส่วนหลักหน่วยพันบวก10ที่2บวกรหัส099แสนบวกหมื่น5บวก5เป็น10 10บวก7เป็น17บวก2เป็น19พันบวก10ที่2พันคือ9 10ที่2คือ3 9บวก3เป็น12 2บวก9ได้1 1บวก9ได้0ได้2 1 0หลัก10ได้7กับ9จับชนกันได้6หางออกเลยครับออก92ถูก92และงวดนี้ได้2กับ4ในหลัก10หลักหน่วยคือ8 7 6ออกเลยครับออก4 6ถูก4 6ถูก2 4ถูก5 2ถูก6 5ถูก5 6และงวดปัจจุบันก็คือ ได้อยู่ในชุดนี้พี่น้องครับแล้วผมจะจับหลักร้อยในนี้ชนในนี้หมดนะโอเคนะ2 7 4 2 7 7 2 7 8 2 7ต่อไปก็จะเป็น2 6 1 2 6ถึงไม่ครบไหม1 2 6 2 2 6 4 2 6 7 2 6 8 2 6ต่อไปจะเป็น25อันนี้นะครับตัวที่ผมชนพี่น้องครับต่อไปจะเป็น25 25ก็จะเป็น1 2 5 1 2 5 2 2 5 4 2 5 7 2 5 8 2 5 และก็4 7นะครับทีนี้พี่น้องครับ25แล้วมา4 7จะเป็น1 4 7 2 4 7 4 4 7 7 4 7 8 4 7ต่อไปก็จะเป็น46นะครับ1 4 6 2 4 6 4 4 6 7 4 6 8 4 6ต่อไปจะเป็น45นะครับ1 4 5 2 4 5 4 4 5 7 4 5 8 4 5พี่น้องครับก็จะครบพอดี จาก6ตัวใช้หลักร้อยอยู่5ตัว5 6 30จะได้ชุดตรงอยู่30ถ้าสูตรนี้ถูกจะถูกที่30หางตรงๆนะครับพี่น้องครับ จะถูก30หางตรงๆ ถ้าสูตรเดินต่อนะครับ เนื่องด้วยผมเอาหลัก10กับหลักหน่วยจากสูตรนี้มาและจับหลักร้อยของเราสูตรนี้ไปชน แล้วทีนี้พี่น้องครับตัวที่ผมจะเด่นให้พี่น้องในนี้ผมเด่นที่4 5ไอ4 6กับ4 5เนาะอ่ะ4 6 4 5ผมจะเด่นตัวนี้เลย เท่ากับว่าในชุด เดี๋ยวนะผมจะลองดูก่อนครับพี่น้องครับ ถ้าหลักร้อยเป็นเลขคี่มี1ตัวเดียว อ่ะหลักร้อยเป็นเลขคี่มี1ตัวเดียวคือ1 4 6และก็1 4 5ส่วนเลขคู่มี2 4 8มี7ตัวหนึ่งพี่น้องครับมี7ตัวหนึ่ง ผมจะเด่นให้แบบนี้กันแล้วกัน8 4 5 8 4 6ผมจะเด่น2หางนี้แหละ ใน4หางนี้เลือก2หางนี้ณขณะนี้ตัวเลขถ้าสูตรดับเอาอยู่จะเหลือหลักร้อยอยู่5ตัวครับ1 2 4 7 8แล้วคลิปต่อไปพี่น้องครับผมก็จะเอา10บน ดับ10บนนะครับ ตัด8สูตรพี่น้องครับคือสูตรนี้ มาลงต่อและก็จะเอาหลักร้อยในนี้มาชนกับตัวนี้และก็ต่อด้วย ดับหน่วยบนตัด8สูตรเสร็จแล้วเอาร้อยเอา10หน่วยชนกันหมดฝากไว้ด้วยพี่น้องครับโอเคพี่น้องครับสำหรับเลขดับร้อยบนตัด7สูตรตัดออกมาแล้วถ้าดับอยู่จริงจะเหลือ2 4 7 8เป็นยังไงบ้างครับมีในใจพี่น้องไหมสำหรับอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีตัวไหนชนของพี่น้องบ้างครับคอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน หรือติดดับตัวไหนครับเราจะได้เน้นได้นะถ้า เกิดว่าสูตรนี้มันมาจริง <coughs> เผื่อไปถูกตัวดับของพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับผมจะได้ตัดลงหรือให้เหลือน้อยที่สุด ถ้าตัวไหนมาชนเด่นผมก็จะเน้นตัวนั้นเป็นตัวเด่นให้เนาะโอเคไหมครับมาครับนี่คือดับร้อยบนตัด7สูตรเมื่อตัดแล้วได้เหลือแค่นี้ และถ้ามาจับคู่ชุด10หน่วยแล้วมันได้อยู่30หางผมเลือกออกมา4หางนี้จะมีให้เห็นหรือเปล่า16กันยารอลุ้นกันครับโอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชสูตรเลขพารวยขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีตลอดมาขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ